สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ครับนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตล่าสุดให้ท่านผู้ชมได้รับฟังครับ สำหรับผู้ไม่มีโทรศัพท์นะครับ ลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยครับ โครงการเราชนะระหว่างวันที่ 15 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ สิ่งที่จะนำไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชนบัตรสมาร์ทการ์ดเพียงใบเดียวนะครับ รายละเอียดต่างๆ สอบถามได้จากเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาใกล้บ้านเลยนะครับ 15-25 กุมภาพันธ์นะครับ อย่าลืมเป็นวันลงทะเบียนสำหรับผู้ไม่มีโทรศัพท์นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนที่ธนาคารแล้ว หากท่านได้รับสิทธิ์ ท่านก็ต้องใช้จ่ายเงิน โครงการนี้นะครับ สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ เขาจะให้ใช้จ่ายเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ หากได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ ก็จะต้องดำเนินการที่ ธนาคารกรุงไทย โดยเอาบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย เสียบเข้าเครื่อง เสียบเข้าระบบ แล้วก็ เราก็ตั้งรหัส 6 หลัก คล้ายๆ รหัสบัตร ATM นะครับ สำหรับบัตรประชาชน ตั้งรหัส 6 หลัก เราก็จะมีรหัส 6 หลัก เสร็จแล้วเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ เราก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนนี้ ไปรูดซื้อของที่ร้านที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ ร้านที่เข้าร่วมโครงการ ธงฟ้านะครับ ร้านที่มีเครื่องรูดบัตร ร้านที่มีแอปเป๋าตังสแกนบัตรรับเงินได้ แล้วก็กดรหัส 6 หลักที่ตั้งไว้ตอนเราไปตั้งรหัส 6 หลักที่ธนาคารนั่นแหละครับ สรุปผู้ที่ลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยคือเมื่อได้รับสิทธิ์จะได้ใช้บัตรประชาชน ใช้รูดซื้อของและกดรหัส 6 หลักให้กับร้านค้าที่เขาร่วมโครงการนะครับ กดรหัส 6 หลักให้กับแอปถุงเงิน กดรหัส 6 หลักให้กับเครื่องรูด EDC นะครับ ก็ ก่อนจะใช้ก็คือเมื่อเราได้รับสิทธิ์แล้ว เราจะต้องนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดของเราไปตั้งรหัสที่ธนาคารกรุงไทย เมื่อได้รหัสประจำบัตรคล้ายๆบัตรรหัสบัตร ATM แล้วก็นำไปซื้อรูดซื้อสินค้าต่อไปนะครับอ้าวก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับ ขั้นแรกต้องไปลงทะเบียนให้ได้รับสิทธิ์ก่อน ก็คือวันลงทะเบียนระหว่าง 15 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 64 ครับ สวัสดีครับ